ดีครับ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีอ่ายามเย็นวันนี้นะครับ วันนี้ยามเย็นนะครับ น้องมีนะฮะพระปิดตาเจ้าสัวเหนือดวงนะครับ มาแบ่งปันให้พี่ได้รับชมนะครับ ประมาณ ยี่สิบ รายการนะครับ เดี๋ยวลองรับชมดูนะพี่นะ หากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็มีมาให้พี่ๆนะสวยๆหลายรายการกันเลยนะครับ ลองเลือกรับชมดูกันพร้อมกันนะครับพี่ชายนะฮะ เดี๋ยวเรามารายการแรกกันเลยนะครับ รายการแรกนะครับ เปิดออกมานะฮะรายการนี้นะครับ สวยเลยนะครับสำหรับการคลาสสิก รายการนี้เป็นเนื้อขาวพุทธคุณนะครับนี่ฮะมีโรยแบงค์นะครับ เลขคนเบอร์หนึ่งแปดแปดฝังพลอยเขียวด้านหลัง ติดจีวรหลวงปู่ด้านหน้านะครับ รายการนี้เปิดแบ่งปันนะครับพี่ๆนะฮะที่สองร้อย แปดสิบบาทนะครับสองร้อยแปดสิบบาทนะพี่นะ รายการที่หนึ่งนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายของปีที่แล้วนะพี่นะนี่รุ่นสุดท้ายเลยนะครับ รายการที่สองครับมาเป็นนะฮะรายการนี้ครับรายการบนนะครับ เป็นตะกรุดเงินแท้นะครับนะติดตะกรุดเงินแท้ยิงยันด้วยนะครับ รายการนี้ฝังพลอยสะดือ รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปนะครับนะผสมผงกาฝากมะลุมนะครับนี่ฮะ รายการนี้ได้ค้นเบอร์หมายเลขสามสิบสองครับรายการที่สองครับแบ่งปันพี่ๆราคาเดิมครับสามร้อยเอ้ยสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะพี่นะตอนนี้รู้สึกจะเหมือนเหลือแค่องค์เดียวแล้วพี่นะครับองค์ละสี่ร้อยบาทพี่เหลือองค์เดียวแล้ว ต่อมาครับรายการที่สามครับรายการที่สามเหมือนรายการแรกเลยพี่ชายนะเลขคนเบอร์เจ็ดสิบหกรายการนี้เนื้อขาวพุทธคุณโรยแบงค์นะฮะแล้วก็ติดจีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับด้านหลังนะฮะฝังพลอยแดงนะครับองค์นี้เปิดแบ่งปันที่สองร้อยแปดสิบบาทเหมือนเดิมครับแต่ถ้าพี่ยกคู่นะครับเอาไปห้าร้อยนะครับถ้าพี่ยกคู่เอาไปเพียงแค่ห้าร้อยบาทพอนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับ รายการที่สี่ครับรายการนี้นี่ครับเป็นเนื้อรวมว่านก้นคกนะครับดำแดงแบบเนื้อรวมนะฮะว่านก้นคกนะฮะเอ้ยไม่ใช่อันนี้ รายการนี้จะเป็นอ่าเป็นอะไรพี่นะ ผิดปิดกล่องนิดหนึ่งนะครับปิดกล่อง นะฮะ นะฮะโอเคนะรายการนี้จะเป็นเนื้อฟ้านะครับพ่นละอองทองครับนะฮะเนื้อผิวฟ้าพ่นละอองทองครับรายการนี้รายการนี้น้องขอนะครับเลขคนเบอร์หนึ่งแปดสองน้องขอที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ขอที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทพอครับพี่ชายรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับพ่นละอองเงินนะครับเลขคนเบอร์หนึ่งสี่แปดครับพ่นละอองเงินรายการนี้แบ่งปันที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่รายการที่ห้านะครับแต่ถ้าพี่ๆรับสององค์นี้นะครับนะผมให้พี่ๆพิเศษเลยนะครับคู่ละสามร้อยบาทพร้อมจะส่งให้โปรโมชั่นสำหรับ อี พี นี้ครับรายการที่สี่ครับรายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกครับรายการนี้นะฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับรายการนี้จัดเต็มอีกหนึ่งเหรียญเนื้อม่วงว่านหัวใจราหูครับด้านหลังนะครับฝังหน้ากากเศรษฐีเหนือดวงเลขค้นเบอร์หมายเลขเก้าสิบองค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชาย สองร้อยห้าสิบ บาทจับคู่สี่ร้อยได้เลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่หกครับต่อมารายการที่เจ็ดครับรายการนี้รายการเจ็ดเนื้อขาวพุทธคุณครับเลขคุณเบอร์หนึ่งศูนย์ห้ารายการนี้ให้ที่พี่ๆที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทให้พี่ๆที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับนี่ฮะ ต่อมารายการที่แปดครับรายการที่แปดรายการนี้แช่น้ำมันว่านนะครับเลขคุณเบอร์หนึ่งสี่เก้านะครับนี่ดูฮะมีดอกดาวเรืองนะครับนะที่ในพิธีพุทธาภิเษกนะครับรายการนี้ผมขอแบ่งปันพี่ๆนะฮะที่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่เหลือองค์สุดท้ายแล้วนะครับรายการที่แปดนะครับ <coughs> รายการที่เก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นคกแดงดำครับรวมมวลสารนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่สองฮะองค์นี้ก็แบ่งปันพี่ที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้ขอแบ่งปันพี่ที่สองร้อยบาทนะครับรายการที่เก้า รายการที่สิบครับรายการที่สิบเป็นองค์นี้ครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบรายการนี้เปิดออกมานะครับเป็นเนื้อเหลืองว่านดอกทองนะครับหลังจีวรสายสิญจน์นะครับหน้ากากไอ้องค์พระปัดนาคครับองค์พระปัดนาคนะพี่นะเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบสี่ครับรายการนี้รายการที่สิบครับนะแบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยยี่สิบบาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ดนะครับมาเปิดกันต่อครับพี่ชายนะฮะรายการที่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้อม่วงว่านหัวใจราหูนะครับนะหลังฝังเหรียญนี้หลังเหรียญนะฮะเนื้อทองแดงนะฮะฝังเหรียญไม่ใช่งานหน้ากากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่ความหนาต่างกันนะพี่ชายนะครับงานหน้ากากงานเหรียญนะครับรายการนี้เป็นงานเหรียญฝังด้านหลังเลขค้นเบอร์หนึ่งสองสี่ครับรายการนี้ฝังเหรียญขอที่สามร้อยบาทฝังเหรียญขอที่สามร้อยบาทพอพี่ชายพิเศษให้ อี พี นี้นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับนะรายการนี้เป็นเนื้อฟ้าว่านสี่ทิศมงคลนะฮะแบบสองนะหน้านับแบงค์ร้อยครับ นี่ฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยบาทพอครับพี่ชายเลขโค้ดเบอร์เลขสองหกรวมกันได้แปดฮะ ต่อมารายการที่เก้าครับรายการที่เอ้ยรายการที่สิบสามครับโทษทีพี่เมื่อกี้สิบสองนะฮะรายการที่สิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อน้ำเงินว่านสี่ทิศมงคลเม็ดสะดือรวยทองเม็ดสะดือรวยอาปากานะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งหกหกครับเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งหกหกครับพี่รายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่สองร้อยยี่สิบบาทพอนะฮะสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่ชายรายการที่สิบสามครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับหลังฝังเหรียญฮะรายการนี้เป็นเนื้อชมพูว่านลางทองครับติดจีวรหลังเหรียญเหนือดวงเนี่ยฮะเลขคนเบอร์ห้าเก้าที่ติดหลังเหรียญองค์นี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทองค์นี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทครับพี่ชายติดหลังเหรียญนะครับรายการที่สิบสี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อฟ้าว่านสี่ทิศมงคลหินอ่อนครับเนื้อฟ้าว่านหินสี่ทิศหินมงคลหินอ่อนครับเลขคุณเบอร์หมายเลขหนึ่งหนึ่งพี่ชายเลขคุณเบอร์หมายเลขหนึ่งหนึ่งพี่ชายรายการนี้ขอที่สองร้อยบาทพอรายการนี้ขอที่สองร้อยบาทพอครับพี่รายการที่สิบห้าต่อมารายการที่สิบหกครับรายการที่สิบหกครับรายการนี้นะครับ เป็นเนื้อชมพูว่านลางเงินครับเนื้อชมพูว่างลางเงินครับพ่นละอองเงินส้มพ่นละอองเงินส้มนะครับรายการนี้เอาไปสองร้อยบาทพอพี่ชายรายการนี้เอาไปสองร้อยบาทพร้อมจัดส่งให้ครับพี่ชายเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดสามครับต่อมาฮะรายการที่สิบเจ็ดครับรายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อฟ้าว่านสีทิศมงคลนะหินอ่อนนะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบแปดขอที่สองร้อยพี่ชายขอที่สองร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่สิบแปดครับ ต่อมารายการที่แล้วเมื่อกี้สิบเจ็ดพี่ตัวนี้ต่อมารายการที่สิบแปดครับเนื้อเขียวว่านเมตตาบารมีคุกจีวรหลังตะกรุดอัปปาก้าหนึ่งดอกเลขค้นเบอร์หนึ่งสองเก้าเลขค้นเบอร์หนึ่งสองเก้ารายการนี้ขอสองร้อย สี่สิบบาทครับรายการนี้ขอสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่รายการที่สิบแปดครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสองเก้าต่อมารายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านดอกทองปิดทองคาเปลแท้กิมซัว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังฝังมณีนาคาชมพูเลขคุณเบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับเลขคุณเบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับรายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายเลขคุณเบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับรายการที่สิบเก้าต่อมารายการที่ยี่สิบครับรายการนี้ครับนะเป็นเนื้อฟ้าวาดสีทิศมงคลพ่นละอองเงินครับพ่นละอองเงินครับเลขคุณเบอร์หมายเลขหนึ่งหกศูนย์เลขคุณเบอร์หมายเลขหนึ่งหกศูนย์องค์นี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยบาทขอแบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยบาทครับนะฮะสำหรับ อี พี เย็นนี้ก็มีประมาณสิบแปดรายการเอ้ยยี่สิบรายการนี้ครับลองเลือกชมดูนะพี่ๆนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ กราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ